อะมาถ่ายแม่เฮ็ดหยัง
เอาก็อยากรู้จักเนาะ ว่าแม่เฮ็ดอิหยังนั่นกุกกุกกวนกวนแท้
อันนี้ล่ะอันเสร็จจากงานข้างในบ้านแล้ว แม่ก็มาเบิ่งต้นไม้แม่นั่นแหล้วว่าอันต้นไม้แต่ละต้นมันเป็นจั่งใดเมื่อคืนฝนตกแห้งเนาะฝนตกดีก็เลยมาเบิ่งต้นไม้นี่ต้นไม้กำลังออกดอกนี่กำลังออกดอก อันแม่เอาออกจากกระถางได้นี่ แม่เอาออกจากตะกี้แม่ใส่กระถางใหญ่นี่เนาะกระถางดำใหญ่นี่บัดนี้แม่ก็เลยเอามาลงดิน เออ เขาก็งามของเขาอยู่ตัวละเอาลงดินแล้วก็เทื่อเทื่อสิเลี้ยงเขาดูแลเขาอันได้อันงามปานนี้มันก็ลางเทื่อนึกว่าสิตายเด้
อืม
อันเอาลงดินใหม่ๆเนาะนึกว่าสิตายแต่บ่ตายแหมบัดนี้พอเขาอันปรับสภาพดินอันกับกับดินได้แล้ว เขาก็ฟื้นฟื้นงาม
จนออกดอก
งาม ออกดอกแม่นเขาเอิ้นเขาเอิ้นอิหยังเนาะดอกดอกอิหยัง ดอกดอกพุดใหญ่ดอกพุดดอกพุดใหญ่ดอกพุดใหญ่นั่นล่ะแม่ก็มาลงดินนี่แม่ก็เฮ็ดจั่งซี้ล่ะมื้อหนึ่งมื้อหนึ่งก็อันเสร็จจากในเรือนแล้วก็ออกมาต้นไม้เบิ่งต้นไม้เจ้าของที่ปลูกไว้นะลูก
อืม อืม
นี่ อันนี้แม่ก็ใส่กระถางไว้เห็นบ่นี่จากจากกระถางน้อยๆแม่ก็แยกออกมาทีละต้นสองต้นนั่นมันก็แตกกอออกมานี่ซี้ล่ะมื้อหนึ่งมื้อหนึ่งอยู่กับสวนจั่งซี้ล่ะลูกเพราะว่า อยู่กับสวนมันก็มีความสุขอีกแบบหนึ่งเนี่ยเนาะมันลมเย็นดีนะลูกก็มาเฮ็ดอยู่จั่งซี้ล่ะมื้อหนึ่งมื้อหนึ่งนะ
อืม อันนี้ อั่น อยู่กับสวน อยู่กับธรรมชาติ
แม่นอยู่กับธรรมชาติก็เฮ็ดตามประสาเรานั่นล่ะ
เออ ต้นไม้ก็มีหลากหลายชนิดอีหลีตั่วล่ะเนาะ
แม่นหลากหลายอยู่เพราะว่าบางบางต้นเขาก็เฉาแดดบางอัน
บางต้นก็คือซื้อบ่ออก มีแต่ซื้อมาปลูก
ซื้อซื้อมาปลูกเขาว่ามักจั่งใดอันเราก็ถามร้านเขาว่าอันนี้ต้นหยังต้นหยังเขาก็บอกเราก็จำบ่ได้เนาะมันหลายประเภทเนาะเราว่าอันใดดีก็เอามาปลูกเอามาแขวนไว้นั่นล่ะพูดถึงนะคนมักต้นไม้ตะกี้มีมีหลายบัดนี้ช่วงว่างหันแดดมันแรงเนาะบัดนี้แม่ก็บ่ค่อยอยู่นำอันไปหาหลาน
อืม อืม
อันทางสุรินทร์ก็เลยกลับมาเทื่อมันแดดมันแรงมันก็ตาย เป็นกระถางสิบสิบกระถางมันได้ลูกตายนะ
อืม
แม่นบัดนี้แม่ก็
มันตายแล้วก็มาบำรุงใหม่
มาบำรุงใหม่แม่น
มาเพาะพันธุ์ใหม่
อันนี้คือนี่ต้นกล้วยไม้แม่นบ่นี่นี่ต้นกล้วยไม้นั่นน่ะแม่ก็เอามาจากกระถางน้อยๆแม่ก็มาโฮมใส่กระถางเดียวกัน นี่ก็เพิ่งแตกสิแตกอันดอกออกมาเห็นบ่นี่เขาก็แตก
อืม ต้นกล้วยไม้ ต้นกล้วยไม้มันเป็นกระถางเลยตั่วหนิ
แม่น เป็นเป็นกระถางน้อยๆลูกนี่กระถางเดียวๆจั่งซี้นะนี่เราก็มาจัดใส่จัดใส่กระถางใหญ่เป็นกระถางพลาสติก
อืม
เวลาเขาออกดอกพร้อมกันนี่งาม แต่ช่วงนี้เขาออกไปแล้วนี่ก็เพิ่งสิแตกแตกยอดดอกออกมาใหม่นี่นี่แตกเขากำลังสิแตกยอดออกมาใหม่
อืม อืม
นะแม่ก็เบิ่งจั่งซี้ล่ะแต่ละมื้อแต่ละมื้อน่ะเห็นบ่นี่แม่แยกใส่กระถางจากจากสองสามต้นนี่ได้ลูก
อืม
นี่เขาก็แตกออกมาเต็มกระถางนี่นี่
อืม วิธีการเพาะปลูกการขยายพันธุ์
แม่นแม่แม่นแม่แม่เฮ็ดของแม่เองล่ะเนาะเพราะว่า
อืม อืม แยกออกมาเป็นกระถางไผกระถางมัน
แม่น แม่นกระถางไผกระถางมัน
อืม
นี่ เห็นบ่อย่างมากเขาก็งาม เห็นบ่
อืม
แยกเฮาก็เบิ่งทางช่อง YouTube แหน่วิธีแยกกระถางต้นไม้แบบใดแบบใดเบิ่งแล้วเฮาก็มาเฮ็ดออกแยกออก
อืม แยกออกเฮ็ดออกว่าติ
แม่นนี่ก็มาเฮ็ดจั่งซี้ล่ะมื้อหนึ่งมื้อหนึ่งคือต้นนี้คือกันเฮาเฮาซื้อมาเป็นกระถางกระถางพลาสติกใหญ่ๆนะลูก
อืม อืม
นี่พอเขาแตกออกหลายๆกอแม่ก็มาแยกออกได้ตั้งสี่ห้ากระถางเด้
อืม ได้สี่ห้ากระถางแล้ว
แม่น
กระถางรุ่นนี้เลยบ่แม่
บ่กระถางพลาสติกใหญ่ๆนะลูก
โอ
นั่นกระถางนั่นน่ะพลาสติกใหญ่ๆน่ะรุ่นนั้นเลย
้ อื ม
พอเขาแตกกอออกมาหลายๆแม่ก็เลยเอามาใส่เป็นกระถางแยกกระถางออกไปได้ได้สี่กระถางพุ่นน่ะ
อืม อืมวิธีขยายพันธุ์มันนี่ล่ะคนมักต้นไม้อีหลีเนาะจั่งค่อยได้อยู่นำต้นไม้ได้
ตอนนี้เขา แม่นเฮาเฮาก็ แม่นเฮาก็ศึกษาเอาแล้วลูกว่าลางเทื่อเฮาไปซื้อต้นไม้เฮาก็ถามเขานำว่าคันมันแตกออกมาเฮาต้องแยกกระถางแบบใดได้บ่เพิ่นก็ว่าได้เฮาก็ลองเฮ็ดเบิ่งเฮ็ดเบิ่งมันก็ได้อีหลีนั่นล่ะพูดถึงคันเฮาใส่ใจแม่นบ่เฮามักแบบใดเฮาก็เฮ็ดเอาแบบนั้นเฮาก็เบิ่งทางช่อง
อืม
YouTube แหน่เขาบอกวิธีเฮ็ดจั่งซั้นจั่งซี้เฮาก็เฮ็ดเบิ่งคือต้นอันนี้คือกันอือต้นนี้ แต่ต้น
ต้นหยังคะนี่
อันเขาเอิ้นต้นอิหยังฮึแม่แม่ก็จำบ่ได้ดอกแต่ว่า จากต้นน้อยๆหนึ่งจากต้นน้อยๆแม่ก็เห็นเขาแตกออกมาจากกออะนะแม่ก็มาแยกเขาก็งามเนาะ
อืม งามแต่คือคล้ายๆปีกผีเสื้อเนาะ
เออ แม่นงามแตกออกมา
อืม
โอ้ยหลายแบบหลายหลายแบบหลาย
ค่ะ อันอยู่เทิงหัวเป็นแฉกเป็นแฉกต้นหยังคะนี่
ต้นอิหยังแม่บ่ฮู้ดอกลูกแต่เขาอันอันย้วยออกมางามดีเนาะเบิ่งเขาแตกออกมา
อืม อืม คือจั่งใบเลื่อยนี่เนาะ
แม่นแต่ว่า แต่ว่าผู้ที่เขาฮู้จักต้นไม้อีหลีถือว่าเขาจำชื่อได้เขาก็สิฮู้ดอก
อืม
ว่าอันนี้คืออิหยังอันนี้คืออิหยังแต่ว่า
อืม
เฮานี่ที่เฮาปลูกที่แม่ปลูกนี่ปลูกเพราะความมักต้นไม้
อืมปลูกความมักต้นไม้
มักต้นไม้แต่ว่าให้จำชื่อว่านี่ต้นนี้ต้นนี้แม่จำบ่ได้ดอก แต่ว่าแม่เป็นคนมักต้นไม้แม่ก็เลยเอามาปลูกหลายรูปแบบไปจั่งซั้นล่ะ
อื ม อันนี้ก็
อืม
ดูแลบ่แม่นเบิดสวนแล้วติตอนนี้
<laughs> อัน
เฮ็ด เอ่อ บ่แม่นดูแลเบิดสวนแล้วติค่ะตอนนี้
อันนี้อันนี้คันคันบ่ตายนะลูกสิหลายกว่านี้อีก
โอ
พ่อพ่อ้บางต้นมันกระถางตายแม่ก็เอาออกมาก็ย่อใส่มาใส่กันนะลูก
อืม อืม
ย่อใส่กัน
จ้า
บ่นี่
พี่น้องเพิ่นสะออนคือหยังนี่ เห็นธรรมชาติกับคุณแม่นี โอ้ย เฮ็ดจั่งใดน้อสิมีคลิปดีดีให้เบิ่งอีกแท้น้อว่าซั้นว่า
อันนี้ต้นต้นนี้ต้นดำดวนมันบ่ต้นดอกดอกไม้ต้นไม้เก่าแก่
เออ เออ
สมัยโบราณโบราณแม่ก็เอามาปลูกไว้
ต้นดำดวน
ดอกลำดวน ต้นลำดวน
เอ่อลำดวน
อืมแม่น
อืม จ้ะ
ฮะก็มาปลูกขยายแบบจั่งซี้ล่ะลูก
อืม
นี่ล่ะอยู่กับ ต้นไม้อยู่กับธรรมชาติเนาะ
ค่ะ
ถึงจะเป็นบริเวณเรือนเราเราก็เฮ็ดให้เป็นธรรมชาติได้นะลูก
จ้ะ จั่งใดก็ฝากด้วยนะคะ ฝากใจช่องนำคนเบิ่งแหน่เด้อค่ะ
จ้า
พี่น้องขา
จ้าฝากติดตามช่อง YouTube บ้านเสาวนีชุนเกเอสบ้านเสาวนีกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย